จ้า หัวปลามาฮอดบ้านแล้วจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจกให้เบิ่ง ให้จักหัว อ่ะ ให้ยายจก
หมกเอฟเลยทีเนี้ย เออ หมกเอฟเลย เทเลยเนาะ
เทเลย เฮ็ดกินนำกันนี่ละ โอ้ มาเยี่ยมแม่ใหญ่
โอ้ มาเยี่ยมแม่ใหญ่พุ้นนะ
อ๋อ ได้จักหัว สามหัวติ
สามหัว สามหัวกับไส้ท้อง ท้องน้อย ท้องอันเดียว
เซนหนึ่ง
ท้องเซนหนึ่ง เฮงกินดีพี่น้องเว้ย
หมกหม้อติ
หมกหม้อติ หมกหม้อเนี่ยแคนเลยเนาะ โอ้ ก็มีแต่เนื้อทั้งนั้น โอ้ พุ้นน่ะ พุ้น โอ้ ปาด
ว่ะ โอเค เออ เดี๋ยวเฮ็ดเหลี่ยมเนี่ยให้
หัวใหญ่อะ
ให้พี่น้องได้เบิ่งด้วย
เออ
อ๋อ หัวใหญ่จัง
ตัว
น่ะ สามหัวใหญ่ๆ เลย
โอ้ หัวเท่ากันเลย
สดๆ เหียก เหียกสดๆ สีชมพูนะ
ต้มยำบ่ดีติ ต้มยำต้มยำจากหัวหนึ่งเนาะ
มีแต่เนื้อ
แล้วก็หมก
เอาแข่งให้เห็นเนื้อ ให้พี่น้องได้เห็นเนื้อด้วย โอ้ มีแต่เนื้อพุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
อันนี้ก็ จ้ะ ตับ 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 บ่แม่นเลือดออกตับ โอ้ สุด
ๆ โอเค สดๆ
ๆ สด
จ้ะ
สดๆ ร้อนๆ
สวัสดีค่ะ ช่อง Maenoi Norway จ้า มื้อนี้แม่น้อยพาออกตลาดด้วยอากาศที่ดี แดดออก สดชื่นจังค่ะ อุณหภูมิ 22 เลยวันเนี้ย อุณหภูมิ 22 เย็นสบาย เย็นสบาย แม่น้อยจะเดินไปเอาหัวปลา เพื่อนชาวเวียดนามเรียกไปเอาหัวปลา จะมีพุงปลา จะมีท้องปลาด้วยละมั้ง ปกติเขาก็มีท้องปลามาให้ด้วย เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันชาติ คนเยอะมากเลยนะ เดินขบวนกันตั้งแต่นี่ ตั้งแต่นี่แหละ ทางโน้นนะ ทางโน้นนะ ตรงท้ายตลาดทางโน้น เดินมานี่ แล้วก็นั่นแหละ เดินไปทางเนี้ย เดินเลี้ยวไปหั่น ไปนั่น ไปเกือบจะครึ่งกิโลแล้วมั้ง ก็คนเยอะมากเลย สองข้างทางเนี่ย หลายประเทศแล้วเนาะ หลายประเทศ แล้วก็ทั้งกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ หลายอำเภอที่มารวมกันเนี่ย คนเป็นหมื่นๆ นั่นแหละ คนเป็นหมื่นๆ นั่นละมั้ง หลายหมื่นละมั้ง เยอะมากเลย แล้วก็วันนี้เขาก็ พวกอำเภอเขาก็ทำความสะอาดกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เกลี้ยง เกลี้ยงละ เขาทำงานไวอะเนาะ สะอาด สะอาดหมดละ สะอาดสะอ้านหมดแล้ว เพราะว่าเขา ถังขยะก็มีอยู่ทั่วเนาะ กลุ่มวัยรุ่นเขาก็ ช่วยกันเก็บกันกวาด เดี๋ยวแม่น้อยจะพาเป็น จะเดินไปเอาหัวปลา เดินเข้าทางหลังตลาด ทางหลังร้านนี่แหละ แม่น้อยพาแวะดูตู้บริจาคเสื้อผ้า เป็นพวกผ้าขนหนู พวกรองเท้า อ๋อ แต่ว่าอย่างนี้ไม่ให้เอา นี่ รองเท้า ถุงเท้านี่ไม่ให้เอา รองเท้า ถ้ามันเปื้อนมากเขาก็ไม่เอาเนาะ ก็ไม่ให้เอา ไม่ให้เอามาใส่ อันนี้ กลุ่ม เรือคอตก็เป็นกลุ่มอยู่เนาะ ช่วยเหลือ ตอนที่ปีที่ว่าแม่น้อยจะย้ายบ้านก็บริจาคเยอะ ขนทิ้ง ขนทิ้ง นี่รองเท้า รองเท้าใหม่ๆ เขาก็ให้ เอาบริจาคไว้ ตู้แดง นี่ค่ะ ถ้าไปที่เปิด เปิดแล้วก็เอาไม่ได้นะเนาะ เนี่ย เปิดแล้วก็นั่นลงไป ตอนที่แม่น้อยจะย้ายบ้านแล้วก็ขนทิ้ง ทั้งขนเอามาแจก ก็หมดค่าทิ้งไปเยอะเลย หมดเป็นหมื่นนั่นแหละ เดี๋ยวแม่น้อยจะเดินไปหลังร้านเขา หลังร้านซูชิ อากาศดีมากเลย นี่ ถึงร้านซูชิเขาแล้ว เข้าหลังร้านนี้เลยเรา นี่เขาเปิด 11 โมงถึง 3 ทุ่ม เข้ามาหลังร้านเขา ฮัลโหล
Ja. You need bún salmon cái sao?
Ja, ja. Ja, โอเค Tusen takk, tusen takk. Snakkes. นี่ค่ะ หัวปลา หัวปลา หัวใหญ่ๆ หนักเลย ออกมาหลังร้านเหมือนเก่า แม่น้อยมองเห็นขวดแล้วแวบๆ แวบๆ เห็นขวดพลาสติก ขวดโค้ก นี่ นี่ค่ะ ผลพลอยได้ สองขวด 2 บาท ได้หรือเปล่า โอ้ 2 โครนเนี่ยค่ะ 2 โครน นี่ ผลพลอยได้ค่ะ เดี๋ยว เดินไปทางนี้ เดินไปทางนี้มีอีกไหม ได้ทั้งหัวปลา ได้ขวด ทั้งขวด 2 โครน เท่ากับ 7 บาทแล้วพี่น้อง รถจอดดีจัง รถจอดให้คนข้ามถนน พาเดินอ้อมมานี่ อ้อมมาตรงร่มๆ นี่ร้อน จ้า เดี๋ยวแม่น้อยก็จะขอจบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สวัสดีค่ะ